คิโมจิ
ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
Shimokitazawa
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นแหล่งวัยรุ่นเด็กแนว
เออ
จริงมะเนี่ยแหล่งวัยรุ่นเลยเหรอ
ใช่ลองดู
นี่เลยฮะนี่นี่นี่วัยรุ่นนะฮะจะมาเดินแบบนี้นะฮะนี่วัยรุ่น
รุ่นไหนอ่ะรุ่นไหนอ่ะ นี่รุ่นนี้เสื้อแดง นี่นี่เสื้อแดง
เฮ้ยเขามารับหลาน
นะฮะ อ๋อ
อ๋อรับหลานวันนี้วันนี้มีอะไรให้ทำไอ้โกะมีอะไรให้ทำเหรอ
วันนี้ที่นี่เหรอ
ปลุกมาแต่เช้าเลยเนี่ย
ก็เห็นพวกคุณน่ะอยากมาญี่ปุ่นให้ถึงญี่ปุ่น
อ่า
เฮ้ย
อ่
เฮ้ย
เฮ้ยเอาละสับล่อแหลม
า
พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้คืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย
แล้วเนี่ย สับ
เราก็เลยพาน้องสาวที่รู้จักมาคนนึงเออเด็กจริงๆเพิ่งจบม
เฮ้ย
หก
ชื่ออะไร
Hikaru
อุ
โอ้โหชื่อก็กินขาดแล้วอ่ะขอขอบคุณโตโย
้ย
โตโยต้านะคะ
ต้าด้วยนะฮะขอบคุณล่วงหน้าเลยนะฮะที่
ขอบคุณนะครับผม
ที่พาเรามาถึงที่นี่
ทำให้ความฝันผมเป็นจริงสักทีนะฮะ
อะไรฮะอะไรฮะความฝันอะไรฮะ
ผมอยากมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
เหรอ
เจมาชอบอะไรที่ควบคุมได้ เหมือน V-Control ใน vios ใหม่ พบการทรงตัวที่เหนือชั้น สัมผัสความเงียบ ที่มากกว่า ตอบสนองได้แม่นยำ มั่นใจในทุกสถานการณ์
พี่เจม
V-Control เจมส์สั่งได้ คุณก็สั่งได้ ลองเลยที่โชว์รูม Toyota
เฮ้ย Hikaru จัง
เฮ้ย
คนจี
เฮ้ย อ่า
ฮิคารุ
Hikaru
อ่า
เฮ้ยไปมอง
Hikaru nice to meet you อ่า ว้า
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เก็บไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเหยเราเหยเราเลยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
えー、こんにちは、宮城ひかるです。じゅうきゅうさいです。よろしくお願いします。
โอ
สวัสดีค่ะ ชื่อ้ Hikaru มิยากิค่ะอายุสิบเก้าปีค่ะ
โอ
โอ้
้
น้องเพิ่งจบมหก
คาวาอีคาวาอี
あー、ありがとう。
โอ้ยพี่มันชินคาวาอี้เลย
คาวาเฮ้ยมือ มือเออเออมือเย็นมือเย็นมากเลยนะ
ถ้าคุณคาวาอี้ผมก็คีเลเนะอ่า เอาเดี๋ยวเอาเรียนมาเรียนมาเรียนมาไม่ยอม
เฮ้ย เฮ้ย
ให้คุณได้อยู่กับน้องสาวของเราคนละยี่สิบนาที เราจะมี mission ให้ทำด้วย
จริงเหรอฮะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยนะ ต้องทำตามกระดาษนี้ให้ได้นะ
เฮ้ย
คนละสองอย่าง นี่เชือบ
มันมีทั้งหมดกี่อย่างสี่ใบอ๋อคนละสองเหรอ่
สี่อย่าง ใช
คือเราสองคนต้องแข่งกันจีบเขาเหรอ
ให้คนละยี่สิบนาทีเท่านั้น
โดยทำตามภารกิจนี้
ต้องทำอันนี้ด้วย น้องจะเลือกว่าชอบใครมากกว่ากัน
โอ้โห หนาวอ่ะ
ไม่ใช่ก็
คุมน้องก่อนหวง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Hikaru stop stop
ทำไม โอ้ตายตายตาย
นะครับตอนนี้ผมนะฮะก็เลยเลือกร้านเรียบร้อยนะครับที่จะพาน้อง Hikaru จังมาเดทนะครับผมก็คือร้านนี้ครับ Hikaru ครับ Italian Tomato Cafe Junior นี่ อยู่ไรคิด
うんうん。
อ่าอื้ออื้อด้วยนะครับผมแสดงว่าชอบชอบอ่าโอเคอ่ะขอดูภารกิจหน่อยนะฮะซบไหล่เรา แล้วก็อีกอันหนึ่งครับโอบไหล่ Do you understand?
No.
Do you understand?
No.
どうぞ
<laughs>
どうぞมาแล้ว โอ้ Hikaru
はい。
ต้องบอกทุกท่านเลยนะครับว่าเกิดมาก็ไม่เคยมาจีบสาวญี่ปุ่นกลาง tokyo แล้วนั่งกันสองคนแบบนี้ น้อง Hikaru ก็น่ารักมากๆเลย โอเค อ๋อ Hikaru you you like flower?
Yes.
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 You you speak English okay?
Okay.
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 But um no.
What?
<laughs> No.
<laughs>
I can speak English little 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 little.
Yeah. Yes, yes.
อ๋อ
Me too.
Me too. โอ้ยไม่แน่ไม่แน่ <laughs> ไม่แน่
I can open.
ฮะโอเคโอเค เธอกลัวว่าเค้กจะแตกนะฮะ ผมต้องแกะให้เธอ
<laughs>
Yeah
イェー
แหมญี่ปุ่นตบมือนะครับ
イ。いただきます。
いただきますいただきます Stop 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 before before you eat cake I have someone for you.
うん。
ทำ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 ท
<laughs>
ำ flower
ああ、ありがとうございます。
ไม่รู้ดอกอะไร I give
Yeah.
for you.
ああ、thank you.
Okay, thank you, thank you.
Thank you. ありがとう。
どうぞどうぞ
ああ。
どうぞอืมดอกไม้เรียบร้อย ดอกไม้เรียบร้อย คราวนี้หนักเลย ผมพกนี่มาด้วย สนทนาญี่ปุ่น ลัดทันใจ 私の
うん。
名前はですพระกุ้ง
プラくんです。
Yeah, yes.
うん、プラくん。
พระกุ้งですはどこですか
ん
はどこですか
何がは
は
ああー、どこですか？ああー、トイレはどこですか？
どこですかโอ้
ああ
ผมถามเขาว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ
ー、うん、どこですか？うん。
どこ
ここは
ここ
は、ここはどこですか？
อ๋อ ここはโอเคここはここはนะครับอ่าわかりました
うん。
เริ่มเข้าใจแล้วอ่า
<laughs>
寒いから
うん。
ประโยคเด็ดนะคุณผู้ชม ประโยคนี้มันแปลว่า僕のハート起きてくれる
えうん。
เอาแล้ว 僕のハート
うん。
起きてくれる
起きて。
คุ อ่า you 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 don't understand
ああ。起きて。
my heart heartbeat
うんうんうん。
heartbeat 僕のハート起きてくれる
起きてくれる。
heartbeat I want you listen my heartbeat
うん。え、それ。
yes yes yes
うん。
โอเค
オッケー。
เอาแล้วไง ไม่รู้จะไปยังไง
<laughs>
เข้าสู่ mission เลยต้องพูดว่าซบไหล่เรา please please คัตตานิโยเต
うん。
คัตตานิโยเต
ああ。
อ่า cool weather
うん。
we are คัตตานิโยเต
うん。
together
うん。
โอเค
うん。
ผู้ชมโอเค
オッケー。
อืมคัตตานิโยเต
こっち
โอเคคัตตานิโยเต
両手。
yes you and your head คัตตา
ああ、こう。
ไอ้ยาโอ้โอ้โอ้โอเค
オッケー。
โอเค very happy
<laughs>
very happy under two second second mission
うん。
อ้าวชิบหายแล้วโอบไหล่ไม่ได้ถามมาด้วยอืมเวลาที่สมุยกันล่ะ
うん。
สมุยกันล่ะ we นอกจากจะคัตตานิโยเตะกันแล้ว เรายังต้อง
うん。
hold
うん。うん。
hold
うん。
man hold girl
あ
or girl hold man girl อ๋อโอเค
あ。
man hold โอเค
うん。
โอเค
<laughs>
please please โอเค
イェー、オッケー。
โอเค เอาล่ะ ผมก็ขออากาศหนาวอากาศหนาวคัตตานิโยเตะโอเค โอเคสมมติโอเค take a photo นิดหน่อย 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 ครับสำหรับความรู้สึกที่ได้นั่งคุยกับน้อง Hikaru นะครับ ก็อึดอัดนะครับ ผมอึดอัดมากเพราะว่าผมพูดไม่ได้อย่างที่ใจอยากนะครับผมคือเราหน้าตาเป็นรองนะครับ เราต้องใช้ทักษะคารมอยู่แล้ว แต่ว่าคารมผมมันแบบถูกปิดกั้นด้วยภาษาในใจอะไรเงี้ยคือไม่ได้คิดแบบไม่ได้คิดเรื่องเกินน้องเขาเลยคือแบบรู้สึกอย่างเดียวว่ากูจะพูดอะไรออกคือคิดทุกอย่างในหัวเนี่ยมันมุกตลกอะไรเต็มเต็มไปหมดแต่มันอธิบายไม่ถูกอันมันถ่ายทอดไม่ได้เนี่ยแม่งโคตรอึดอัดเลย
うん うん
you you like you like rock band?
No.
What what kind of music? What kind of music you favorite?
あー、エレクトロニック。うん。うん。
Electro?
Yeah. Oh, and you dance?
Yes, yes, yes. I like dance.
You can dance? Hip hop dance?
一緒に。
Okay, I can show you. Huh? Help me!
あ
Help me!
あ。わ
You should one.
K
Okay?
K.
Okay. Yes.
あ、yes!
Yes.
Yes! Yes!
อ๋อเอาแล้ว เอาแล้ว สุดท้ายเลย Hikaru อาชิเตะอุรุยะอาชิเตะอุรุยะ
ありがとうございます。
อาริกาโต อาชิเตะอุรุยะ
うん。ありがとうございます。
อาริกาโต
ありがとう。
โอเค I want your telephone number <laughs> ผมแพ้แดนนี่แน่ๆเพราะว่าแดนนี่แม่งมันเป็นภาษาอังกฤษไง แล้วมัน โอ้โหไอตัวนี้มันแบบ มันงูพิษชัดๆอ่ะ มันต้องทำอะไรล่วงเกินน้อง Hikaru แน่ น้อง Hikaru ต้องไปอยู่ในอุ้มมืออสรพิษอ่ะ
ตอนนี้ผมมีเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ อยู่กับน้องเขาสองคน ผมก็เลยเลือกร้านนี้ครับ เผ็ดร้อนหน่อยดีกว่า เม็กซิกัน เอาละครับ เรามารุ้นภารกิจกันดีกว่านะฮะ มารุ้นกันนะฮะ จับมือ สามสิบ S น่าจะเป็นวินาทีนะ หอมผม หอมผมเขา หรือว่าให้เขาหอมผม ฮะ ให้เขาหอม อ๋อ ผมไม่หอมเขานะ โอเค โอเคป่ะ มาลุยกันดีกว่า ยี่สิบ นาทีอะโวคาโด นี่ นี่
あ
ว้า
あ、ありがとう。
คาราชิอิรุ
あ
อ่า
あ、
คาราชิอิรุ
いません。いない。No, no, I have.
no คาราชิอิรุนี่นะฮะ ไปทำการบ้านมา ถามว่ามีแฟนหรือยัง
No.
No โอเค You know my my dream to have Japanese girlfriend. Yes,
Really?
serious, serious. What do you like the kind of music? Music.
Music, electric.
Electronic. โอ้ มาเลย Electronic เอาละครับ ชอบแนวดนตรีเดียวกันนะฮะ Electronic อ่าไปไง เราต้องเอาวัยรุ่นหน่อยวัยรุ่นเชื่อดิพล่ากุ้งไม่มีอย่างนี้ไม่มีแน่นอน ใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ระหว่างนี้ฮะคน
Dance?
dance
Dance?
yes
踊る。
you like
うん。
Yes, I like.
Can you go to the club?
No.
Cannot เหรอ Shopping
うん。
โอเซเต
うん。
คูเรรุ
あー、してくれる。
อ่า
あー、してくれる。一緒にtogether?
Yeah, yes.
あー、オッケーオッケー
Okay. Today.
オッケー
Today?
オッケー。
Sure. Sure.
うん。
Sure.
うん。
Okay. <laughs> Where, where, where? Where is good?
原宿。
Harajuku. Are you free?
Yes.
Yes. Harajuku. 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 Ah.
はい、タコライスです。
Wow. I like egg.
あと、
Okay.
冷えですね。
ありがとうございます。
Oh. You like spicy?
うん。
You like spicy?
Yes.
Really?
いただきます。いただきます。
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
いただき、
いただ
いただきます。うん。
きますいただきます
きます。
いただきます
うん。
Good?
うん、
อ่า
うん。
Try try โอ้ตอนแรกก็คิดว่าแหมไม่น่ามีปัญหาอะไรนะน้องอายุสิบเก้าแหมสบายสบายหวานหวานเอาเข้าจริง <laughs> เขินเขินมาก
Spicy.
Spicy.
うん。
Can can I because it's very cold very cold have to okay like this
うん。
better
うん。
เอาละภารกิจที่หนึ่ง <laughs> โอเค
はい。
อ่า this is here
うん。
หนาวหนาวมือหนาวโอเค
Spicy.
spicy very spicy โอเคน่าจะเหลือเวลานะเอาละครับตอนนี้เหลือเวลาอยู่ห้านาทีนะฮะถ้าเห็นใต้โต๊ะนะฮะตอนนี้มือผมก็จับมาเกินหนึ่งนาทีแล้วนะฮะอันนี้น่าจะผ่านใช่ไหมผ่านนะผ่านอืมเนียนต่อไปมือนิ่มมากอ่ะอยากจะบอกว่ามือนิ่มมากตอนนี้เหลือประมาณห้านาทีเดี๋ยวเราต้องภารกิจที่สองทำไงดีวะภารกิจที่สองต้องหอมผม
Spicy.
take picture
うん。
โอเค
オッケー。
เอ
で、
๊ one more คราวนี้แหละขอช็อตเจ๋งๆเลยนะโอ้อ่าโอเคภารกิจยากไหมใช่ไหมภารกิจยากไหมก็ยากนะแต่ก็มุกมุกไปแบบหนาวหนาวเออเอามือมาแต่ก็ถือว่าผ่านนะถือว่าผ่านก็จับมือนานด้วยขอเกิน
オッケー。
<laughs> หอมผมเหรอก็ขอเขาแบบดีๆอ่ะเขาก็ให้นะแบบถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าผ่านนะผ่านป่ะผ่านผ่าน
เฮ้ยคุณ
อะไรอ่ะเฮ้ยคอหักเลย
เออ เฮ้ยอันนี้มันไปปลูกต่อได้นะ มันไม่ตายนะ
นี่ก็เอาไปปักแจกันได้ฮะ
เดี๋ยวก็เหี่ยว
ปากจากการมันเหี่ยวอันเนี้ยมันอยู่ตลอดยังบอกเขาเลยว่าอันนี้มันจะเดี๋ยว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 
จริงเหรอมันอยู่ตลอดจริงเหรอ
บอกว่าอันเนี้ยอยากให้เออ Hikaru กลับไปปลูกที่บ้านแล้วเวลามันเติบโตเนี่ยก็นึกถึงหน้าผมไว้
อือหือ
家で埋めて咲いたらね、彼の顔を思い出してください。
มัน จะดูดีไหม
あ
似てるよね、似てるよね。
บอกว่าอันเนี้ยเดี๋ยวก็ตาย
อืม
これもうすぐ死んじゃうから。
あ
อ่าแต่อันเนี้ยวิ่งไปซื้อให้ใจเลย
あ
ไอ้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 
งั้นเดี๋ยวมาถามน้องดีกว่าじゃあ、ひかるちゃんどうですか
ทีนี้
รู้สึกรู้สึกรู้สึก
さっきのデート、
うん。
お二人とは。
すごい楽しかったんです
どうですか？
อืม
けど、
うん。
よく考えて、
ええ。
เฮ้ย
บอก
เอาเลือกเลือกเลือก
สนุกมากแต่ถ้าแต่ถ้าให้ให้เลือกก็คนนี้ดีกว่า
เลือกเลือกเหรอ
あ、
โอ้ตายแล้วเนี่ย
マジックを見せてくれて、
ตายแล้ว
เขาบอกว่าพี่คนนี้เขาเล่นมายากลได้ด้วยอ่า
เฮ้ยคุณไปเล่นมายากลอะไรวะ
マジカが、
มีมายากล
เขาชอบมายากล
เฮ้ย
มีมายากลผมมั่วซั่วเขาชอบอ๋อ you like magic
うん、
โอ
อืม
้
อืม
あと日本語の
เมจิก
อืม
本を見て一生懸命話してくれて。
อืม
อะไร
แล้วแล้วพี่พล่ากุ้งเนี่ยก็มีหนังสือภาษาญี่ปุ่นมาดูแล้วก็พยายามคุยกับเขาด้วยอะค่ะ อืมความพยายาม
เสียใจ เสียใจเลย
แล้วอะไรอีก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 
そしてそして
ใจเลย
そして、
เสียใจ
あ、踊ってくれた、dancing、
เสียใจ
แล้วก็เต้นให้ดูด้วย
dancing。
เฮ้ยเต้นด้วยเหรอ
อ่า
เฮ้ยนอกรอบอ่ะนอกรอบเยอะอ่ะจัง
ไอ้คุณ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 
ずっと英語でちょっと難しかった。
เขาบอกว่าพี่แดนนี่พูดแต่ภาษาอังกฤษอะเขาไม่เข้าใจ
เอ้ย คืนไปคืนไป
เฮ้ยไม่เอา
คืนไปก่อน
ทิ้งทิ้งไว้ตรงนี้ดีกว่า
คืนไปก่อนคืนไปก่อนคืนไปก่อน
ทิ้งไว้กระทืบเลยว่ะกระทืบเลย
あ、日本人は、あの、
อืม
เฮ้ย
อ่ะ
彼が負けた理由の一つは、
อ่าอ่า
あ、スキンシップが多かった。
อะไรอ่ะ
อ่า
ไม่เอาอ่ะ
日本の女の子は好き、あまり
外人っぽい
ไม่เอาอ่ะ
ダメです。
なるほど
อย่าดิ
เขาบอกว่าในเดทแรกเนี่ยค่ะ
อะไร
สิ่งที่พี่แดนนี่พลาดก็คือ พี่แดนนี่ชอบแตะเนื้อต้องตัว
อ๋อมันเป็นภารกิจ
เขาบอกว่าสาวญี่ปุ่นเนี่ย เดทแรกอ่ะเขาไม่โดนตัวกันหรอก
同じストローで飲んだりした。
แต่ผมขอเขาไง
同じ何
ストロー、ストローで
เหรอ
อ๋อこの彼が
飲んだり。そう。
โอ้
อะไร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 
เขาบอกว่าก็ที่ไม่ควรก็คือพี่แดนนี่อ่ะมามาใช้หลอดดื่มน้ำอันเดียวเขา
โอ
อ๋อ
้
日本人の女の子はあまり
พลาดอย่างแรงเลยนี่เราเนี่ย
คนญี่ปุ่นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ
พลาดอย่างแรงเลยนี่
อืม mission mission
mission I ก็ have mission เหมือนกันผมก็มี
mission
mission
ใช่
えっと、日本人の女の子はすごく純粋なので、あまりそういうボディタッチとかではなく、まあ、こう大丈夫とか気にかけてあげるようにデートを進めるのがいいと思います。
うんเขาบอ
อืม
うん。
กว่ากับผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยค่ะอย่าไป skinship เยอะมากอย่าไปแตะเนื้อต้องตัวเขามากในเดทแรกนะคะ แต่ว่า
mission mission
ให้แสดงความห่วงใยถามว่าเป็นอะไรไหมอะไรอย่างนี้จะดีกว่าค่ะเสียใจด้วยนะ
อ๋อ
อ่า
อะไร ยบายบาย
บายบาย
ขอบคุณ toyota ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ toyota ที่พาเรามาที่นี่นะคะสนุกมาก
ขอบคุณด้วย ครับผม อาชิเตะอุริยะ Hikaru go with me
โอเค
this way
เฮ้ย
okay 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 okay
เฮ้ย จะพาน้องไปไหน
ไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
โอเค Hikaru いっぱい買って買ってきてもらって
เซ็งอ่ะ เซ็ง mission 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 mission
แพ้แล้วผ่านอ่ะ ผ่าน
คิโมจิคุณผู้ชมครับเมืองนี้เรียกว่า
กิโม จิ
toyota นะครับผมที่เราอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า downtown เป็นจุดศูนย์กลางของเมือง
นักเรียนเพิ่งเลิกเรียนเนี่ย
จริงป่ะ
เอ้ย
เฮ้ยไปหาที่หลักชาวหญิงดีกว่าเฮ้ยป่ะ
ฮัลโหล
หนีเลย
พาเข้าวงการมาแล้วหลายคนตอนนี้สนใจจะพาวงการเข้าน้องอยู่
พอพอพอ
นี่ครับเลือกได้แบบนี้เลยพระกุ้งเบอร์หนึ่งนี่เบอร์สองนี่เบอร์สามนะฮะ
อ่า
เจมาชอบอะไรที่ควบคุมได้ เหมือน V-Control ใน vios ใหม่ พบการทรงตัวที่เหนือชั้น สัมผัสความเงียบที่มากกว่า ตอบสนองได้แม่นยำ มั่นใจในทุกสถานการณ์
พี่เจม
V-Control เจมส์สั่งได้ คุณก็สั่งได้ ลองเลยที่โชว์รูม Toyota